สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับมากับ On Sheet EP ที่ 26 นะครับมา Xeon ตัวเล็กนะครับผม NE 52650 V4 นะครับ 12 core 24 thread นะครับ ก็สัญญาณเคาะนะครับอยู่ที่ 2.2 GHz นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัว V4 เป็น X99 นะครับ ราคาถูกมากนะครับ ประมาณ 400 บาทนะครับ แล้วเราคิดเนี่ยต้องบวกภาษีไปด้วยนะครับ ประมาณ 10% นะครับเสมอนะครับ แล้วก็ตีกลมๆไปก็อยู่ที่ 400 บาทนะครับ ในเรื่องของส่วนลดหรือว่าอะไรเงี้ยก็ ว่าไปตาม user ของแต่ละคนนะครับ มันไม่เหมือนกันนะครับ ก็สามารถซื้อจาก AliExpress ได้เลย หรือใครมีในแอปอื่นก็สามารถซื้อได้เช่นกันนะครับ ถ้าราคาไม่ได้หนีกันมากนะครับ อาจจะแพงกว่าสัก100 200เนี่ยก็ถือว่า ยังพอรับได้นะครับ แต่ถ้า ราคาตัวหนึ่งเป็นพันอย่างเงี้ยผมว่าอาจจะ ซื้อจากจีนน่าจะดีกว่านะครับ จากนั้นก็เป็น Heatsink ครับ Heatsink เราหาในแอปส้มแอปม่วงแอปดำได้เลยครับ เป็นตัวที่เป็นตะขอเกลียวแบบนี้นะครับ ตัวหนึ่งก็อยู่ที่ 300 บาทครับ เอาเป็นแค่2ไป3ไป ก็พอแล้วนะครับ ไม่เป็นต้องเป็น4ไปนะครับ เพราะว่าเราใช้ในการทำงานบอท เกมครับ ไม่ได้กะว่าให้มันมาแบบ เล่นเกมอะไรเงี้ย นะครับก็เอาแค่แบบนี้ก็พอให้มันคุมความร้อนอยู่นะครับผม แต่ก็ถ้าอยากจะเผื่อก็อาจจะหาเป็น4ไปหรือว่ามีจำนวนไปที่เยอะกว่าก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นแบบ ส่วนใหญ่ถ้าของที่มาจากจีนเนี่ยอาจจะต้องรอเวลานานนิดนึง แต่ถ้าใครสั่งเป็นพวก สึนามิเนี่ยผมว่า หาได้ง่ายเลยแล้วก็รอไม่นานด้วยแหละนะครับผม ต่อไปครับเมนบอร์ดเป็น มูเชียนะครับ ก็ จากยอดขายแล้วก็เพื่อนๆดูเองดูเอาเองก็แล้วกันครับ มี 4,000 ชิ้นนะครับ ก็ตัวนี้ก็ ราคาถูกนะครับ แล้วก็เป็น X99 DDR4 ด้วยนะครับ ก็เพียงพอกับการใช้งานนะครับ ไม่เป็นต้องไปซื้อบอร์ดเทพบอร์ด สวยงามอะไรมากมายครับ เราใช้ทำงานบอร์ดเกมครับ ก็ใครที่ อยากจะได้บอร์ดก็ลองมาหาใน AliExpress หรือว่าแอปอื่นก็ลองดูกันนะครับ แต่ผมแนะนำไม่ใช้เป็น2นะ เพราะว่า ผมว่าใช้เป็นมือ2เนี่ย การใช้งานของเขาก็น่าจะหนักมาแล้วนะครับ น่าจะแบบผ่านการใช้งานบอทมาแล้ว เพราะว่าคนที่ทำ Xeon เป็นคอมใช้งานเนี่ยผมว่าน่าจะน้อยนะครับ เปอร์เซ็นต์ที่จะได้ของ Xeon ที่เป็นพวกเล่นเกมเนี่ยน้อยมากนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกบอทที่เขาโละนะครับ ก็ ถ้าเป็นมือหนึ่งก็ดีนะครับ ซื้อจากจีนนะครับ ราคาไม่ได้แพงมากนะครับ ก็ลองดูกันนะครับ อาจจะเสียภาษีเพิ่มไปอีกประมาณ 10% ก็ ลอง บวกเพิ่มเข้าไปดูนะครับ ตัวนี้ก็จะจบอยู่ที่ 1,500 นะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปแรมเป็น ECC นะครับ เป็น ECC เราใช้เป็น บัสแค่ 2133 ก็เพียงพอแล้วนะครับ เราไม่เป็นต้องไปใช้ อะไรนะ2666อะไรเงี้ย นะครับเราใช้แค่ตัว2133ก็พอนะครับ ตัวนี้เป็น16กิก2ตัวราคาที่ 1,500 บาทนะครับ ใครที่หาของในไทยได้ก็ราคาจะถูกกว่านี้ นะครับตัวหนึ่งก็ ผมว่าไม่น่าจะเกิน700นะครับสำหรับ16กิก ก็แต่ต้องลองหาดูก่อนนะครับเพราะว่า แต่ละเจ้าที่ขายเนี่ยราคาไม่เท่ากันนะครับ บางเจ้าก็เขาทำ Xeon อยู่แล้วเขาประกอบเครื่องขายอยู่แล้วเนี่ยแบบเนี้ย ตัวแรมก็จะแพงนะครับแต่ถ้าใครได้ตัวของ พ่อค้าที่ไปรับเหมาไปตัดเหมาเครื่องเซิร์ฟเวอร์มาแล้วถอดแรมมาขายเนี่ย ตัวเนี้ยจะได้ราคาที่ค่อนข้างถูกนะครับ ลองหาดูนะครับผม การ์ดจอครับเราใช้เป็น 1050 Ti นะครับหาในกลุ่มตาม Facebook ได้เลยนะครับส่วนใครที่ อยากลดความเสี่ยงก็อาจจะผ่านแอดมินของกลุ่มหรือว่าผ่านตัวของแอปนะครับแอปส้มแอปม่วง ได้เหมือนกันนะครับผม เครดิตบางทีอาจจะไม่จำเป็นนะครับเพราะว่าเรา บางทีเราไปหาเครดิตเนี่ยมัน เราก็ชั่งใจครับดังนั้นเราหาอะไรที่มันมั่นใจดีกว่าเช่นผ่านกลางอะไรเงี้ยนะครับ อย่างน้อยเราได้ของมาเราได้ test ก่อนครับ สักชั่วโมงนึงอย่างเงี้ยได้ดูว่ามันทำงานโอเคไหมนะครับ ก็หาเป็น 1050 Ti หรือว่าตัวเล็กกว่านี้ ก็ได้เป็น 1030 1050 2กิกหรือว่าเป็นพวก RX ค่ายแดงก็ได้นะครับอยู่ที่เกมที่เพื่อนๆใช้แล้วก็ ตัวของ EMU ที่เพื่อนๆใช้ครับว่า support ตัวไหนมากกว่ากัน บางตัวเนี่ยบางเกมเนี่ยอาจจะใช้ ค่ายแดงเนี่ยอาจจะดีกว่าอะไรเงี้ยนะครับก็ลองหาในกลุ่มดูก่อนนะครับ หมายถึงว่ากลุ่มเกมนะครับลองถามดูว่าใช้การ์ดจอรุ่นไหนบอร์ดได้เยอะที่สุดอะไรเงี้ย ถามดูเพื่อความมั่นใจครับแต่ CPU เราเล็กนะเราก็อาจจะใช้แค่1050 Ti ก็พอนะครับ แล้วก็มา M.2 นะครับ M.2 เป็น Gen 3 นะครับเป็น PCIe Gen 3 ครับก็ตัวหนึ่งไม่น่าจะเกิน 1,000 บาทนะครับลองหาดูนะครับในแอปส้มแอป ม่วงแอปดำได้หมดนะครับหรือใครที่ซื้อเป็นมือหนึ่งแอดไว้ก็ได้นะครับอย่างน้อยก็ลดความเสี่ยงนะครับว่า ลดความเสี่ยงที่จะได้ของปลอมนะครับได้ของแท้แน่นอนนะครับอย่างนั้นก็ได้เหมือนกัน ลองดูนะครับแอดไว้เป็น JB เป็น หน้าร้านอื่นๆนะครับที่เป็น dealer นะครับขายอยู่อย่างเงี้ยก็ได้นะครับ ต่อไปเคสนะครับเพราะว่าบอร์ดเรามันเป็นบอร์ดเล็กนะเราใช้ ITX ก็พอนะครับ บอร์ดก็ เคสก็นะครับ เลือกเหมือนทุกคลิปนะครับเลือกเป็นตัวที่มีช่องระบายความร้อนเป็นช่องดูดลมเป็น ตะแกรงข้างหน้าแล้วก็ออกทางด้านหลังหรือมีช่องข้างบนด้วยก็ดีนะครับ โดยพัดลมครับเราจะติดแค่ข้างหน้าสัก 3 ตัวนะครับ หรือ 2 ตัวก็ได้ แต่ด้านหลังจะต้องมีอย่างน้อย 1 ตัวนะครับ เพื่อให้ลมมันออกนะครับ ถ้าการ์ดจอไม่มีไฟเพิ่มก็ยิ่งดีเลย เพราะว่า เราจะได้ ลดความร้อนของเขาด้วยนะครับ แล้วก็ช่วยพาความร้อนนะครับ จากในเคสนี้ออกไปให้ไวที่สุดผ่านพัดลมด้านหลังอย่างนี้นะครับ เลือกเคสก็เลือกให้ดี อย่าเอาเคสทึบปิดทึบนะครับ เพราะว่า มันทำให้ เครื่องของเราร้อนนะครับ พอเราเครื่องของเราร้อนเนี่ย อาจจะค้าง อาจจะเปิดจอได้น้อย เราต้องมาเปิดฝาเคสแล้วเอาพัดลมเป่าช่วยเลยผมว่าอาจจะไม่คุ้ม เราซื้อทั้งทีก็ซื้อที่มันเหมาะกับงานของเราด้วยนะครับ ไม่เอาเคสที่เป็นกระจกใสแบบนี้นะครับ เพราะว่าช่องลมมันเล็กนะครับ ด้านข้างมันอยู่แค่ด้านข้างนิดเดียว ผมว่าอาจจะไม่ค่อยเหมาะนะไม่ค่อยเหมาะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆชอบก็ไม่ว่ากันนะครับ ต่อไป power ครับ เป็น 550 วัตต์อะตอมนะครับ ผมว่ารุ่นนี้ดีสุดเลย เพราะว่าการจ่ายไฟเข้าแค่รางเดียวอะไรเงี้ย หาเป็นมือสองในกลุ่มนะครับ ตาม กลุ่มของ ที่ขาย อุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับ ตัวหนึ่งผมว่าไม่น่าจะเกิน 600 บาทนะครับ หาเป็นมือสองก็ได้นะครับ หรือใครที่เอาเป็นพวก Silverstone ที่เป็นมือสองก็ได้ หรือแบรนด์อื่นนะครับที่เป็นมือสองก็ได้ หรือใครอยากจะได้เป็นมือหนึ่งก็ไม่ว่ากันนะครับ แต่ผม แนะนำว่าเอา power ที่มันดีนิดนึงนะครับ เป็น Antec ตัวอย่างเป็น Antec นะครับ Antec 550 วัตต์อะตอมนะครับ หรือใครได้เป็น D-Tech มาก็ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ อย่าไปคิดมากเรา บอทนะครับ แต่ที่ผมแนะนำเพราะว่าไหนๆก็ทำใหม่แล้วก็เลือกของที่ดีให้มันนิดนึง แต่ถ้าหาไม่ได้เลยก็เอายี่ห้อที่ มันเป็นวัตต์เต็มนะครับ คือมีไฟเลี้ยงการ์ดจอนะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยง CPU 8 พินนั่นเองนะครับผม ก็เป็นเสร็จนะครับ จบอยู่ที่ 7,400 บาทนะครับ คร่าวๆนะครับ อาจจะ บวกลบแล้วแต่อุปกรณ์แล้วแต่พ่อค้าแล้วแต่แหล่งที่เพื่อนๆได้มาเหมือนกันครับ อย่างการ์ดจอเนี่ยตอนนี้ 050 Ti เนี่ยถ้าเป็น ในแอปเนี่ยน่าจะไม่ได้ขายตัวละ 1,500 นะครับ อาจจะขายตัวหนึ่ง ประมาณ 2,000 นะครับผม ก็รวมราคา 7,400 บาท นะงั้นก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม ราคารวมทั้งหมดครับ 7,700 นะครับผม ราคาไม่แพงเลยนะครับผม ก็จบไปครับสำหรับ On Sheet EP ที่ 26 นะครับ ส่วน EP ที่ 27 ก็ ลองดูเป็นสเปคไหนกันนะครับผม ก็ฝากร้านไว้ด้วยครับ Xbar42 ปรึกษาได้นะครับผม ปรึกษาได้เข้าๆได้นะครับ ส่วนใครอยากจะทำประกอบคอมพิวเตอร์ถ้า ไม่โอเคกับการสั่งเลยก็ผ่านผมได้ครับผมยินดีประกอบให้นะครับ แล้วก็อาจจะมีค่าช่าง แล้วก็มีค่าส่งนะครับ ก็ถ้าเป็นประกอบผ่านผมก็เครื่องนี้น่าจะจบอยู่ที่ 8,700 ค่าส่งอีก 200 ก็ประมาณ 7,900 นะครับ เอ้ย ก็เป็น 8,900 นะครับ รวมค่าส่งแล้วนะครับ แล้วก็ฝากร้านด้วยครับ อาจจะมีผิดพลาดบ้างนะครับ เสียงอาจจะไม่ดีนะครับ เป็นหวัดอยู่ด้วย แล้วก็ ห้องอาจจะเป็นห้อง ที่เด็กๆเขาอยู่ครับเสียงดังบ้างนะครับ ยังไงก็ฝากร้านไว้ด้วยครับผมขอบคุณครับ